ยายยอจ้า ยายยอพามาดู ดอกไม้งามๆค่ะมันนี่นี่นี่ งามบ่พี่น้องนี่นี่ดอกไม้สวย สะอ่อนค่ะนี่นี่ งามๆเลยนี่ โอ้ งามค่ะงามนี่มีแต่ต้นงามๆเด้ อืมพาเบิ่ง โอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่สะอ่อนหลายสะอ่อนหลายนี่ นี่มันอยู่ใกล้ๆแม่น้ำ นี่ค่ะเบิ่งดูต้น ทองอุไร เอิ้นทองอุไรค่ะเนี่ย โอ้ยยายอสะอ่อนนี่งามคัก เห็นไหมจ้ะ เนี่ยเต็มทางเลยเนี่ย เต็มเลย มันที่มีคลองค่ะคลองส่งน้ำ โอ้พี่น้องเอ้ยเต็มเลย มีต้นงามๆค่ะเนี่ย เนี่ยมีแต่ต้นดอกไม้ด้วยค่ะเนี่ย เนี่ย ตามทางเลยนะฮะ โอ้ยยายอสะอ่อน นี่ก็เลยเอามาฝากพี่น้องทุกคนค่ะเนี่ยเอ้ยความสวยความงาม งามหลายงามหลายค่ะดูดิ มีแต่ต้นงามๆดอกงามๆนี่ค่ะภาพบรรยากาศ มีคลองพร้อมนะคะนี่คลอง ต้นไม้